Yeah, I'm about to fade away, cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay? Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby I have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same. I don't really wanna hurt you, but I can't control the pain. If you're sticking by my side, maybe we could be okay. Okay, okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain.
I know you told your friend you're not okay. And as you fade away.
สรุปเนื้อหานิยายแปลมั่วเรื่อง สกิลสุดพิสดารกับมื้ออาหารในต่างโลก เล่มที่ สิบสี่ ตอนที่ สามสิบเอ็ด ลิ้นจระเข้พวกมุโคดะมาถึงเกาะที่จะใช้พักค้างแรมในคืนนี้ วันนี้มุโคดะต้องทำอาหารเย็น แต่เขาไม่ได้มีปัญหาในเรื่องนั้นหรอก ปัญหาที่ว่านั้นคือเรื่องพวกเฟลและเหล่าสหายจอมตะกละของเขาต้องการจะกินเนื้อเต่านักฆ่ากันต่างหากล่ะ ซึ่งมุโคดะก็คิดว่าไม่รู้จะทำอะไรกับมันดี และเขาก็ได้บอกกับพวกเฟลไปว่าไม่ต้องกินวันนี้ก็ได้ ทว่าพวกเฟลกลับไม่ยอม ไม่เป็นไร พวกข้าเชื่อว่าเจ้าจะต้องทำมันได้ พวกเฟลบอกเช่นนั้น และเสนอให้มุโคดะทำอาหาร โดยใช้เนื้อเต่านักฆ่าพวกนั้น ข้อเสนอของมุโคดะจึงได้ถูกปัดตกไป แล้วฉันจะทำยังไงกับแกดีเนี่ย มุโคดะพึมพำกับตัวเองเช่นนั้น มุโคดะพยายามคิดอย่างหนัก อยู่ต่อหน้าเนื้อก้อนโตที่มีหนังติดมาด้วย อย่างไรก็ตาม หากเราไม่ลงมือทำอะไรต่อไป อาหารมื้อนี้ก็คงจะไม่คืบหน้า และถ้าไม่ลองชิมดู เราก็จะไม่รู้เลยว่าควรจะทำอย่างไรกับมันดี แม้มุโคดะจะคิดว่ามันน่าขยะแขยง แต่เขาก็จะทดลองทำมันดู โดยการถลกหนังมันออก ก่อนจะเอาเนื้อข้างในออกมาโรยเกลือและพริกไทย ก่อนจะเอาไปจี่ในกระทะ ใช้ตะเกียบพลิกไปมาเพื่อให้แน่ใจว่ามันสุกดีทั้งสองด้าน พอคิดว่าสุกดีแล้ว ก็ใช้ตะเกียบหยิบออกมาวางไว้ตรงหน้า ก่อนจะพูดกับตัวเองว่าไม่เป็นไรไม่เป็นไร เราเคยกินเนื้อเต่านิ่มมาแล้วในดันเจียน เจ้านี่มันก็เป็นเต่าเหมือนกัน น่าจะไม่มีอะไรผิดพลาดหรอก มุโคดะพูดกับตัวเองเช่นนั้น ก่อนจะลองชิมเนื้อที่อยู่ด้านหน้าดู อืม รสชาติก็โอเคใช้ได้เป็นเนื้อสัมผัสที่รู้จักอยู่บ้าง มุโคดะพึมพำเช่นนั้น เมื่อได้ชิมแล้วก็รู้สึกว่ามันเคี้ยวได้เพลินดี มีทั้งความคล้ายคลึงกับเนื้อหมู และเนื้อไก่ในเวลาเดียวกัน และถ้าถามว่าคล้ายกับเนื้ออะไรมากกว่า ก็ต้องบอกเลยว่ามันมีกลิ่นสาบเฉพาะตัวอยู่นิดน้อย เหมือนกับเนื้อแกะมากที่สุด แม้จะมีรูปร่างเป็นเต่าแต่เนื้อสัมผัสกลับเป็นเนื้อแกะแตกต่างจากเต่านิ่มที่ได้มาจากในดันเจียนมากที่สุด เอาละ จะเป็นยังไงกันนะ ถ้าเอาเนื้อนี่ไปโรยเกลือและสมุนไพรก่อนจะเอาไปย่างในกระทะนะ ถ้าเป็นแบบนั้นกลิ่นสาบก็อาจจะหายไป มุโคดะพึมพำ เขาได้รวบรวมสมุนไพรต่างๆมากมาย จากเมืองต่างๆที่เขาได้เดินทางผ่านมา สมุนไพรพวกนั้นมีอยู่หลากหลายประเภทมุโคดะเลยกะว่าจะเอามันมาใช้ในกรณีนี้มุโคดะได้เลาะเอากระดูกและหนังของเนื้อเต่านักฆ่าออกมาจากนั้นก็นำเนื้อมาโรยด้วยเกลือและสมุนไพรเกลือและสมุนไพรที่มุโคดะใช้นั้นเขาเก็บเอาไว้นานแล้วมันมีกลิ่นหอมที่รุนแรงแต่กลับให้ความรู้สึกที่สดชื่นจากนั้นก็ตั้งน้ำมันมะกอกในกระทะแล้วย่างเนื้อเต่านิ่มที่โรยด้วยเกลือสมุนไพรใช่เลยกลิ่นหอมนี่ใช้ได้ปัญหาเดียวก็คือเรื่องรสชาติของมันกลิ่นของสมุนไพรอันสดชื่นโชยมาเต็มจมูกและผลลัพธ์ที่ได้คือเนื้อเต่านักฆ่าที่มีรสอูมามิและหอมกลิ่นสมุนไพรไม่มีกลิ่นสาบที่มุโคดะเป็นกังวลอยู่เลยแม้แต่นิดเดียวอืมแบบนี้ถ้าจะดีมุโคดะพึมพำเช่นนั้นจากนั้นก็เริ่มย่างเต่านักฆ่าในกระทะด้วยการหมักเกลือสมุนไพรแต่มุโคดะยังมีปัญหากับการถลกหนังและเลาะกระดูกของเต่านักฆ่าอยู่ดีหลังจากที่มุโคดะทำอาหารเสร็จอืมก็ไม่เลวแต่ถ้าเป็นเนื้อเต่าแบบใส่หม้อเหมือนก่อนหน้านี้มันน่าจะดีกว่าเฟลบอกเช่นนั้นพร้อมกับเคี้ยวเนื้อเต่านักฆ่าไปด้วยพร้อมกันผู้เฒ่ากรเองก็บอกว่าแน่นอนเจ้านี่มันก็ไม่ได้แย่นะแต่มันก็ไม่ได้รสชาติดีเท่ากับเนื้อเต่าที่ปรุงอยู่ในหม้อเหมือนคราวก่อนผู้เฒ่ากรเห็นด้วยกับคำพูดของเฟลเช่นนั้นตามมาด้วยโดราจังที่บอกว่าเมื่อเทียบกับเนื้อเต่าที่อยู่ในหม้อเจ้านี่ก็สู้ไม่ได้จริงๆนั่นแหละเนื้อเต่านั่นมันอร่อยเกินไปอ่าตอนนี้ข้าก็ยังจำรสชาตินั้นได้ดีเลยละอยากกินมันอีกจังเลยเฟยโดราจังพูดแบบนั้นแม้ในตอนนี้เขาจะเคี้ยวเนื้อเต่าทะเลนักฆ่าแบบตะกุมตะกามอยู่ก็ตามว้าวเนื้อเต่าก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ยแต่เนื้อเต่าที่ปรุงอยู่ในหม้ออร่อยมากกว่าอีกแม้แต่ซุยยังพูดออกมาแบบนี้อะไรกันมุโคดะรู้สึกเสียใจอยู่ลึกๆก่อนจะพูดออกมาว่าก็พวกนายบอกว่าอยากกินมันไม่ใช่หรือไงมันยากมากเลยนะทั้งลอกหนังและเลาะมันออกมาจากกระดูกขานั่นนะมุโคดะบอกเป็นเรื่องจริงที่เต่าตุนนั้นมีรสชาติดีกว่ามากมุโคดะเองก็ยอมรับในเรื่องนั้นแต่ถ้าตอนนี้มุโคดะพูดเรื่องแบบนี้ออกไปเจ้าเนื้อเต่านักฆ่านี่มันก็จะเป็นหมันกันพอดีนะสิและเป็นเพราะว่าทุกคนอยากจะกินมันมุโคดะเลยต้องสู้ปรุงมันออกมาให้ทุกคนแบบนี้มีทั้งก้อนเนื้อที่ดูเหมือนกับขาแกะและตอนนี้ก็มีทั้งก้อนเนื้อที่ดูเหมือนกับบริเวณหน้าท้องของแกะเลยถึงมุโคดะจะทนเลาะทั้งกระดูกทั้งหนังของเจ้าพวกนั้นออกมันก็ยังออกมามีรสชาติได้เท่านี้เองมุโคดะคิดแบบนั้นก่อนจะแสดงสีหน้าเศร้าสร้อยออกมาและในตอนนั้นเองเออเปล่าสักน้อยเจ้านี่มันก็อร่อยอืมใช่แล้วอร่อยมากเลยละโอ้ ถูกต้องแล้ว กลิ่นหอมของสมุนไพรก็เข้ากันได้ดีกับเนื้อเลยละนายท่าน ฮะอ่ะอ่ะอ่ะใช่ใช่มันไม่ได้แย่เหมือนกันนะเฟยมันไม่ได้แย่ เฮ้เฮ้เจ้านาย อันนี้ก็อร่อยใช่ไหมล่ะ เฟลพูดเท่าก่อนโดราจังและซุยพูดออกมาแบบนั้นด้วยความตื่นตระหนกอาจจะเป็นเพราะพวกเขาคิดว่ามุโคดะจะรู้สึกแย่ถ้าหากบอกว่าอาหารไม่อร่อยแต่ที่ยิ่งกว่านั้นคือซุยจังทำไมถึงพูดปลอบใจออกมาในรูปประโยคคำถามล่ะ <laughs> ถึงกันนั้นก็เถอะนี่นี่พวกนายอยากกินถึงขนาดต้องกลืนคำพูดของตัวเองลงไปเลยงั้นเหรอเมื่อมุโคดะพูดแบบนั้นสี่สหายจอมตะกะก็บอกว่าแน่นอนก่อนที่พวกเขาจะเคี้ยวอาหารต่อไปถึงพวกเฟลจะพูดออกมาหลายอย่างแต่เดาว่าพวกเขาคงไม่ได้คิดว่าอาหารมีรสชาติแย่จริงๆอีกอย่างอาจจะเป็นเพราะพวกเฟลกินแต่เนื้อดีๆมาโดยตลอดเลเวลการกินของพวกเขาจึงได้สูงเกินกว่าเนื้อธรรมดาธรรมดาพอเป็นแบบนี้แล้วมุโคดะก็คิดว่าแม้จะมีเนื้อต่างๆเก็บไว้มากมายแต่ถ้าหากมันหมดไปแล้วล่ะก็ไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้างแค่คิดก็กลัวแล้วเพราะในตอนนี้ลิ้นของพวกเขาคงจะกินได้แต่เนื้อระดับสูงเท่านั้นและในขณะที่มุโคดาคิดเรื่องนี้พร้อมกับกินเนื้อเต่านักฆ่าย่างสมุนไพรไปเขาก็ได้ยินเสียงสนทนากันของสมาชิกปาร์ตี้อาร์คที่พากันพูดว่าตอนแรกฉันก็สงสัยว่าเราจะกินเนื้อเต่าทะเลนักฆ่ากันได้หรือเปล่าเกาดิโนพึมพำเช่นนั้นตามมาด้วยกีเดียนซีกวาวและเจเฟของเราที่พูดออกมาพร้อมกันว่าฉันเห็นด้วยนั่นคือสิ่งที่ทุกคนคิดเมื่อได้เห็นก้อนเนื้อก้อนโตที่ drop ออกมาจากเต่าทะเลนักฆ่าเกาดิโนยังบอกอีกว่าท่านเฟลและคนอื่นๆบอกว่าเนื้อเต่าทะเลนักฆ่านี้ไม่อร่อยเท่ากับเต่ากัดตัวโตที่เราเคยกินไปก่อนหน้านี้แต่ข้ากลับคิดว่าเท่านี้มันก็อร่อยมากพอแล้วเกาดิโนบอกเช่นนั้นกีเดียนเองก็บอกว่าใช่แล้วใช่แล้วข้าคิดว่าอาหารแบบนี้มันอร่อยมากกว่าร้านอาหารระดับ high-end ในเมืองหลวงซะอีกจากนั้นซีกวาวก็บอกว่าเต่ากัดตัวใหญ่ที่เรากินเป็นหม้อไฟก่อนหน้านั้นมันก็อร่อยดีแต่อันนี้มันก็อร่อยเหมือนกันโดยเฉพาะเนื้อนี่ดูเหมือนว่ามันจะเข้ากันได้ดีกับแอลกอฮอล์ดังนั้นแค่กินอย่างเดียวก็อร่อยสำหรับฉันแล้วท้องของฉันแทบจะระเบิดหากได้กินพร้อมกับเบียร์เอลมันคงจะอร่อยหมดจดเลยทีเดียวซีกวาวพูดเช่นนั้นตามมาด้วยเจเฟที่บอกว่า อร่อยมากกินเท่าไหร่ก็ได้ ปาร์ตี้อาร์คพากันกล่าวเช่นนั้น ความเห็นเป็นบวกต่างจากสี่สหายจอมตะกะมาก ขอบคุณทุกคนจริงๆ มันคุ้มค่ากับการทำงานหนักทั้งหมดเพื่อทำอาหารจานนี้ขึ้นมา มุโคดาคิดอย่างไรก็ตาม ฉันคิดว่าฉันไม่มีอะไรจะบ่นกับอาหารจานนี้ ใช่แล้วครับคุณมุโคดาซังขอบคุณจริงๆ ที่ทำอาหารดีๆให้เราได้กินกันแบบนี้ เมื่อเทียบกับอาหารมื้อปกติของเราแล้ว มันต่างกันราวฟ้ากับเหวเลยล่ะครับ ใช่แล้ว อาหารที่กินในดันเจียน มันแย่สุดๆไปเลยข้าไม่สามารถกินอาหารแบบนี้ได้ แม้จะอยู่ในดันเจียนก็ตาม เกาดิโน กีเดียน สีกวาว พากันพูดคุยกันเช่นนั้น ระหว่างพูดคุยกัน ปาร์ตี้อาก็กำลังอร็ดอร่อยกับเต่าทะเล นักฆ่า ย่างเกลือสมุนไพรทว่าจู่ๆกีเดียนก็พูดอะไรบางอย่างออกมาว่า เฮ้ตอนนี้ข้าเริ่มสงสัยแล้วว่า พวกเราจะกลับไปใช้ชีวิตแบบปกติ หลังจากกินอาหารอร่อยๆทั้งหมดนี้ ได้ยังไงกัน จู่ๆกีเดียนก็พูดขึ้นมาอย่างนั้น สมาชิกปาร์ตี้อาร์คทุกคนต่างก็มองมาที่มุโคดะทันที ปาร์ตี้อาร์คนี่พวกนายกำลังคิดอะไรกันอยู่เนี่ย ไม่ใช่ว่าจะมาอยู่กับผมตลอดไปหรอกนะ มุโคดะคิดแบบนั้นก่อนเหงื่อของเขาจะหยดลงมาจากหน้าผาก ขณะที่แซงทำเป็นไม่เห็นบทสนทนาของปาร์ตี้อาร์คมุโคดะก็กินเต่าทะเล นักฆ่า ย่างเกลือสมุนไพรอย่างเงียบๆ และทำเป็นไม่ได้ยิน สิ่งที่พวกเขาพูดต่อไป มุโคดะกำลังคิดว่า ดันเจียนนี้คงเป็นดันเจียนแห่งเดียว ที่มุโคดะสัญญาว่าจะนำอาหารออกมาให้พวกเขากินด้วย นั่นเป็นเหตุผลให้มุโคดะทำอาหารให้กับปาร์ตี้อาร์คแต่เขาก็ไม่ได้รับประกันว่าเมื่อออกจากดันเจียนแล้ว เขาจะต้องรับผิดชอบเรื่องอาหารของทุกคนด้วย ตอนนี้รอบข้างของมุโคดะก็เต็มไปด้วยสี่สหายจอมตะกะที่ตึงมือมากอยู่แล้ว มุโคดะจึงไม่สามารถดูแลมื้ออาหารในอนาคตของคนอื่นๆได้อีกแล้ว แล้วก็จบตอนที่ สามสิบเอ็ด ของการสรุปเนื้อหานิยายแปลมั่วเรื่อง สกิลสุดพิสดารกับมื้ออาหารในต่างโลก เล่มสิบสี่หากข้อมูลมีข้อผิดพลาดประการใด เพื่อนหมีก็ต้องกราบขออภัยเพื่อนๆทุกคนเอาไว้ด้วยนะครับ สามารถคอมเมนต์ติชม แนะนำหรือคอมเมนต์ข้อมูลที่ถูกต้องไว้ด้านล่างได้เลยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย